สวยนะครับ
ลายเป็นลายภาพถ้าสังเกตดูดีตรงแถบสีชมพูจะเป็นตราพระเกี้ยวแบบ distortion
อ่า
distortion ก็คือเป็นการตัดทอนสัดส่วนรายละเอียดออกเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ในบริเวณผืนผ้าสีชมพูนะครับจะมีตราพระเกี้ยวแบบ distortion อยู่
ครับผม นะครับ
ควบคุมวงอำนวยวงแล้วก็ดูแลนักเรียนโดยคุณครูวาทิตชาติไทยนะครับคุณครู
ครับ
ณัฐนิชาเทียมอุทัยด้วยนะครับแล้วก็คุณครูณัฐดิษฐ์ ทองศรีเกตนะครับสามท่านที่ให้ความดูแลนักเรียนของเราในวันนี้นะครับ
ครับ สามท่าน ครับผม
ใครมีกล้องหยิบกล้องถ่ายใครถ่ายวิดีโอได้ถ่าย
เรามีการ
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดด้วยด้วยนะฮะ
ผ่านช่อง
อ่า
ที พี พี Fanpage ของเรา
ครับ
นะครับ
อัดอั้นมาปีกว่าปีนี้เต็มที่เลยนะลูกนะนะครับเรา
เดินให้สะบัดเลย เด็กๆรอมานาน
เดิน รอมานานครับ
คุณครูและผู้ปกครองก็รอตั้งตาดูผลงานของนักเรียนนะครับ
ใช่ครับ
ในช่วงเช้าเด็กๆของเราก็ได้รับความอนุเคราะห์ข้าวเหนียวไก่กินกันสะบัดเลยเหมือนกัน
เหมือนกันครับผมก็
อิ่ม
สองนะฮะแซนด์วิชอีกนะฮะ
แล้วก็แซนด์วิชใช่ไหมครูอาร์ต
ครับผม ผู้ปกครองสนับสนุนเต็มที่ครับ นะฮะเพื่อลูกๆของเราครับ
มาแล้วครับสำหรับวงโยธวาทิตของเรา
มาแล้วฮะ
เดินผ่านจุดไหนนะครับท่านผู้ปกครองนักเรียนส่งเสียงปรบมือให้กำลังใจ
ครับผม
สำหรับทีม วงโยธวาทิตของโรงเรียนเรานะครับ ความภาคภูมิใจนักเรียนคนไหนที่จะเป็นส่วนหนึ่งของวงโยติดต่อคุณครูวาทิตชาติไทยและคุณครูณัฐนิชาได้เลย
ครับ ตอนนี้กำลังจะเดินผ่านประรำพิธีนะครับ
ขอเสียงปรบมือจากกองอำนวยการด้วยค่ะ
ครับผมเอาขอเสียงปรบมือให้กำลังใจวงโยธวาทิตของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิครับ สุดสวยสุดสวยครับงดงามมาก สง่างามมากครับ
วงโยธวาทิตผู้รับหน้าที่หนักวันนี้เนี่ยต้องบรรเลงใช้พลังอย่างสูงนะครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะนักเรียนที่ใช้เครื่องเป่านะครูอาร์ตต้องใช้พลังลมอย่างสูงมากนะครับ
ต้องมีร่างกายที่แข็งแรง
แข็งแรงมากๆทั้งเครื่องทองเหลืองทั้งคลาริเนตนะครับ
ใช่ครับ ที่เป่าใช่ครับ
แล้วก็ จากวงโยธวาทิตนะครับที่จะเคลื่อนตัว ลำดับถัดมาก็จะเป็น ลำดับต่อมาจะเป็น ผู้เชิญป้ายนามโรงเรียนนะครับประกอบด้วยสี่คนด้วยกันนะครับสำหรับปีนี้เราได้คัดเลือกตัวแทนนักเรียนมาเชิญป้ายนามโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิของเรานะครับ คนที่หนึ่งนะครับผู้เชิญป้ายนามโรงเรียนนายภัคพงศ์วรรณภานะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก นายวิทยาจรูนวิทยานะครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเช่นกันนะครับนางสาวอิสราพรพิมพ์วงศ์และนางสาวจันทมานะครับครับ ลำดับต่อมา ชาติไทยนะครับผู้เชิญป้ายนางบารมีขาวเขียวผู้เชิญธงประจำโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาประจำปีนะครับนายพลธนีดาบเลื่อนกุลนะครับ และผู้เชิญพระบรมฉายานะครับนายณัฐวุฒิเอกรัตน์นะครับแล้วก็นางสาวคุณพัฒน์เกตทอง และนางสาว ถัดมา ผู้เชิญโรงเรียนอาณาปีนี้นะครับ ประกอบด้วย นายศักดิ์สิทธิ์พิมพาวงศ์ ซึ่งคณากรของโรงเรียนนะครับผ่านการคัดเลือกจากนักเรียนที่สนใจเข้าคัดเลือกเนี่ยโอ้หลักสิบหลักร้อยคนนะครับแล้วก็คัดเลือกมาได้อย่างเหมาะสมนะครับสำหรับปีนี้ สำหรับคณากรประจำโรงเรียนของเราในการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ต่อด้วยคณะสี
สีเขียวครับ
เจ้าภาพในปีนี้
วิเศษชัยศรี
ใช่ครับสีเขียวคณะวิเศษชัยศรี ผู้เชิญป้าย คณะสีนะครับ นางสาวกุลพัฒน์เปี่ยมทรัพย์มาในทีมมาเลฟิเซนต์นี่มาเลฟิเซนต์เชิญเองเลย
อ่า
สวมเขาด้วยแบบมั่นใจไม่กลัวดราม่า
ครับผม เอาขอขอเสียงกองเชียร์สีเขียวหน่อยครับ
สีเขียว
และคทากรของคณะสีเขียวค่ะ ภูวาราชของป ห้าทับสองธนพัฒน์กิติพงษ์อนานปห้าทับห้า ถาปด รัตนสังคมของคณะม ห้าทับห้าปกรณ์ชัยทองบัวม ห้าทับสอง
ผู้ถือธงคณะสีนะครับ ประธานสีเขียวนะครับนายณภัทรหงส์พินิจครับชั้นป ห้าทับสองครับ พลากรสีเขียวปีนี้เป็นชายล้วน ว้าวแบบใหม่ นะครับไม่ค่อยเห็นพลากรชายล้วนในทุกๆปี สวัสดีค่ะสำหรับเชียร์ลีดเดอร์สีเขียว
สวัสดีครับ
นี่ กองอำนวยการก็ต้องนับห้า หก เจ็ด แปดแล้วปรบมือพร้อมกัน นะครับ ต่อด้วยคอนเซ็ปต์สีแม่สีของเราครับคุณครูสิริพรเตชะธนาอิทธิกุลหมุนตัวค่ะครูเล็กหมุนตัวโบกมือหมุนตัวเอ๊สามร้อยหกสิบองศาและคุณครูผู้ช่วยสำหรับในทีมสีเขียว คุณครูสุรพันธ์นะครับ สีเขียวปีนี้คอนเซ็ปต์มาโหดต้อง กวาดสายตารับชมเอาเองนะครับว่า ปีนี้มาในธีมที่มีปีกมี มีความงดงาม และต่อด้วยทัพนักกีฬาจาก สีเขียวนะครับ
ก็ปิดท้ายนะคะด้วยป้าย Remember Me นะคะสีเขียวบอกว่าจดจำฉันตลอดไปนะคะปิดท้ายไว้ด้วยสาวๆสุดสวยค่ะ สำหรับคณะสีต่อไปค่ะคณะสีเหลืองค่ะวิมานเทเวศค่ะขอเสียงกองเชียร์สีเหลืองหน่อยค่ะ ค่ะสำหรับนำโดยค่ะผู้ถือป้ายคณะสีนางสาวพันธิตาอภิสิทธิ์ธนารมณ์ค่ะ ตามด้วยประชากรนางสาวทิติชยาชยธีพงศ์ประภานายโอบทิติค่ะนางสาววรานันท์เรืองทรัพย์นางสาวเขมสราพงศ์พนาและนางนราพัฒน์ตันศรีพันธ์ค่ะ
ครับผม อ่าตามมาด้วยคุณครูหัวหน้าคณะสีนะครับ คุณครูนงรักเข็มกำเนิดนะครับ ต้องหมุนตัวสามร้อยหกสิบองศาไหมฮะ
ตามมาด้วยผู้นำเชียร์นะคะวันนี้มาในโทนสี ทองค่ะสีดำนะคะ
ครับผม
รับกระแสกันทั่วๆทีเดียวค่ะ สำหรับสีเหลืองนะคะนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องไททานิกค่ะ คนสีขาวที่เดินผ่านเราไปนะคะนางสาวรัฐสุภาปฏิสามาค่ะ วันนี้มาในบทบาทของโรสนะคะนางเอกของเรื่องค่ะ
โอ้ยคุณฟ้าขาเรือมาเป็นลำเลยค่ะไททานิกมาปรากฏกายที่สนามเด็กสองพรรษาแห่งนี้นะคะ
ครับ ว้าว ต้องบอกว่า ยกยกเรือมาเลยนะฮะ
ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของทีมนักเรียนจากคณะสีเหลืองนะครับ
ครับ
นอกจากไททานิกแล้วนะคะ ยังบอกด้วยว่าเพราะอะไรเรือถึง
ภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่าเอ่ย
ภูเขาน้ำแข็งนั่นเองค่ะ
ใช่ไหมลูกพยักหน้า ใช่ไหมคะใช่
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับ แล้วก็ตามมาด้วย ขบวนนักกีฬานะครับของคณะสีเหลืองนะครับเดิน ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตอนนี้คณะกรรมการก็ได้ให้คะแนนเรื่อยๆนะครับ
หันมาส่งยิ้มให้คณะกรรมการลูกทัพนักกีฬาหันมาส่งยิ้มให้กับแขกผู้มีเกียรติของเราในวันนี้นะครับ
ครับ
สีเหลืองพร้อมเพรียงเดิน
รูปกราบครับรูปกราบพร้อมเพรียงมาก และ นะครับ ที่กำลังเดินตามมานะครับติดๆนะครับตอนนี้กำลังจะเดินผ่านประรำพิธีแล้วนะครับ ครับตอนนี้นะครับ คณะสีฟ้ามณีนพรัตน์นะครับกำลังจะเดินผ่านหน้า ประรำพิธีนะครับเช็คสาวเสียงขอเสียง สีฟ้าหน่อยครับ ส่งเสียงเชียร์ให้